เราต้องกินเป็นน้ำซุปอันนี้ให้
นั่นแหละ ว้าว สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โมโม่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อ Black Angus นะครับนี่ ลงไปเลย โอ้ จุ่มไข่เข้าไปครับ จุ่มไข่เข้าไปครับ อื้อหือ นัวมากๆเลย มาลองเนื้อเป็ด นี่เป็นเนื้อเป็ดครับนะ สวยมากนะ เนื้อเป็ดครับ ขอลองแบบเรียวๆดีกว่า นุ่มมากแต่ไม่รู้ว่าเป็ดเลย ถ้ามาเสิร์ฟพร้อมกันนึกว่าหมู ไป อืม ลงไปเลย น้ำจิ้มไข่ดองครับผม จุ่ม อู้ อืมอร่อยมาก โอเค อืม
อืมมีไอติมมาใหม่แอปเปิล บ๊วยหนึ่งค่ะ แล้วก็โมจิอย่างละหนึ่ง
ครับ ไอติมโอง เฮ้ยหอมว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันกินแอปเปิ้ลน่ะ แอปเปิ้ลเลยอ่ะแอปเปิ้ลแช่เย็นน่ะ อืม อันนี้บ๊วยอันนี้ อร่อยอยู่แล้วอันนี้แน่นอน เอาไปลอง
อืม
double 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 เลย
โอ้ย สุดยอดเลยฮะ ชอบรสชาติอะไรมากที่สุด
ตะขบ
ดีดี
บ๊วยชอบบ๊วยถ้ามีเยอะอาหารเลยเฮ้
นี่นะคะ หมดเวลาบ่ายสามยี่สิบขณะนี้เป็นเวลา บ่ายสามสิบเจ็ด